ตอนนี้ก็เพิ่งจะ6 โมง 22 นาทีนะคะ เข้าไม่ได้ละค่ะ หมุนหมุนนานสักพักหนึ่ง ได้แล้ว <laughs> แต่หมุนนานอยู่นะ ประมาณสัก 1 ถึง 2 นาทีได้ค่ะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน คิดว่าสายมาคงจะคนเยอะมากเลยค่ะ มาแล้วค่ะ พอกดเข้ามาปุ๊บ พอเราใส่รหัสล็อกหน้าจอเราใช่ไหม เข้ามาแล้วก็จะเจอคนละครึ่งพลัสโผล่ขึ้นมาเลย แต่ก็ยังโหลดมาไม่ครบนะก็ยังสังเกตดูยังเป็นตัวหมุนหมุนอยู่เลยค่ะ แสดงว่าคนเข้าปรากฏเยอะมาก ไม่รู้ว่าสายๆมาจะหมุนนานกว่านี้อีกเปล่าไม่รู้ วันนี้อาจจะแฮงก์ระบบล่มได้นะคะเป๋าตังแปวไม่ได้แล้วค่ะ ต้องลองใหม่เรื่อยๆ มาแล้ว ก็ประมาณ1 นาทีกว่าๆเกือบ2 นาทีนะ มาตรงพอเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วสำหรับคนที่อัปเดตเวอร์ชั่นเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะคะ มันอาจจะไม่เหมือนกัน เข้ามารับสิทธิ์ก็มาตรงที่คำว่า G Wallet ตรงนี้นะคะ ค่ะใช้สิทธิ์มาตรการกระตุ้นฟื้นฟู หรือว่ามาตรงคำว่าคนละครึ่งพลัสตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวของแครอทเอาไหนดี เอานี้ก่อนเนาะปึ๊บ หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน คือจะเข้าได้แต่ละหน้านี่ต้องใช้เวลาหมุน มาแล้วค่ะ ก็ประมาณสัก 20 วิก็เข้ามาที่คนละครึ่ง plus ตรงนี้นะจริงๆก็เข้าหน้าแรกเมื่อกี้ก็ได้เนาะ หมุนอีกนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40แปว 40 วิ กลับมาใหม่อีกครั้ง อ่ะ เดี๋ยวจะทำไปจนกว่าจะได้ ค่ะทุกคน ปาไป 40 กว่านาที กดยืนยันนี่ค่ะ ยืนยันแล้วเขาจะขึ้นว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus สำหรับผู้ยื่นแบบภาษีจำนวนเงิน 2,400 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ตกลง เย่เรียบร้อย ได้รับสิทธิ์แล้ว ทุกคนก็ลองดูนะคะ ประมาณสัก 40-50 นาทีได้ค่ะ กดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย